พี่ครับผมอยากทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ผมต้องเรียนคณะไหนครับคำถามของน้องโมลอตเนี่ยดีมากนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีอย่างน้อย 3 มหาลัยนะครับ ที่สอนหลักสูตรเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ที่แรกคือธรรมศาสตร์มี 2 คณะคือคณะแรกก็คือสถาปัตย์และผังเมือง สาขานวัตกรรมพัฒนาอสังหาและอันที่ 2 คือคณะบัญชีครับ สาขาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ก็จะสอนน้องหลายอย่างครับ ทั้งการประเมินมูลค่าทรัพย์สิน การบริหารการตลาดการเงิน และอันที่ 2 คือมเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพคณะบริหารธุรกิจสาขาประเมินราคาทรัพย์สิน และที่สุดท้ายคือ ABAC นะครับ คณะบริหารเหมือนกัน หลักสูตรการจัดการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และทรัพยากรนะครับ และระดับปริญญาโทก็ 3 มหาลัยนี้เหมือนกันนะครับ มีเพิ่มมาอีกหนึ่งคือที่จุฬานะครับ คณะสถาปัตย์ครับ และสุดท้ายพี่ขอให้น้องเนี่ยสนุกสนานในการเรียนอสังหานะครับ